ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจังนะครับ วันนี้ก็จะพาลูกสาวมาซื้อชุดนักเรียน นี่นะครับธุระที่มาจากชัยภูมิมาสกลนะครับ คือจะพาลูกสาวมาซื้อของไปโรงเรียนเตรียมพร้อม โรงเรียนจะเปิดแล้วครับ ไปดูกันนะครับ นี่ร้าน
ไปทางนี้ไปหาเอาน้ำเจ้าน่ะ เรานั่น เออกลับไปหาเอาน้ำมาลาสร้างน้ำบนนี้ดัง นะ เอาลุงทาน
หาเสือเน่ามือ
ไปรอกับร้านหน่อย เอาคือว่าหลงคือไปดึงขึ้นข้างแขนเขา
เอาโทรศัพท์ออกก่อนดิลูก
หนาวหน่อยบ่
ไม่หนาว
แอวมันน่ะ
แอว
บ่แน่นบ่ แน่นบ่
แนวเรา28
อันนี้อะไร
ซุป28ลูกสาวคุณตาเอา28มาซุปดู เพื่อกินได้ไหม
ตอนนี้ลูกยังไม่ได้กินข้าว
เออ
เพื่อกินเราล้วบ่บ่
เพื่อไว้
เออนั่งอยู่ตรงนั้นเลยลูกเดี๋ยวลุงนี่กัน ไปน้องหอมไปกับน้อง
มันเป็น
แล้วเสื้อต้องซื้อด้วยไหมเนี่ยเสื้อ เออ28ยัง
ใจดีบ่
เออ28เพราะว่าดูดีกว่านะลูก
เออ
เออ
เบิ่งบ่ได้แม่
เออ28ดูดีเมื่อกี้27โหกิ่วเลยอะ
มันจะแก่เนาะ
เออนึกถึงตอนลูกนั่งมั่ง
ก็เอามันเพื่อไว้จังหน่อยได้นี่เลย
เออเมื่อกี้27จะเอา27ปาด
โอ้ย
พอดีแล้วใส่กางเกงนะ
เออ
อันตะคอใดตะคอแรกเลยพอหยิบเอง
เอา <laughs>
เป็นหูแรกใช่คุณ
เสื้อเบอร์อะไร ไม่รู้บอกดี
เอาเสื้อตัวนี้
ก็เอาชุดนึงเลย
เอาเสื้อตัวใหญ่
เออ
เสื้อตัวใหญ่ๆ เอาพอดีนี่นะลูก ใหญ่ งาม
เอาลูกใส่ตัวใหญ่
ใหญ่หลายตัว
เออกันนั่นแหละอุ้มยกอ่ะ ให้มันแบบ
กระโปรงเล็ก กระโปรงเล็กเสื้อใหญ่ หนาว
เอ้ยเอาโทรศัพท์ออกลูก คือไปดูก่อนเอาไปปล่อยเน็ตเป็นเกม
อืม
ไม่นี่คือปล่อยเราโทรศัพท์
แล้วคุณแม่ได้มาซื้อชุดอะไรครับคุณแม่เนี่ย
ซื้อชุดว่ายน้ำ
ฮะ แม่ลูกซื้อชุดนักเรียนแม่ซื้อชุดว่ายน้ำ
ใส่ โอ้
เอ๊ะ
อ่ะอย่าบังแม่แม่นี่ครับ เออ เปิดเทอมทีก็เสียที เด็กโตขึ้นตลอด
เรื่องของกางเกงนะ
เออ ลูกลองนั่งดิลองนั่งดิ
ถ้าที่ไหน
เออ
ยี่เหรอวะเนาะ
เออ
โอ้ล่ะ
ยกขาลูกยกขาติดไหม
มันก็ตัดออกมันยุ่งมันยุ่งไปซื้อ
เหรออ๋อ พ่อไม่เคยใส่พ่อใส่แต่กางเกง
ยุ่งไป นี่กระจก
ไม่กลัวดีกับซีโอ
มันใหญ่มันน้อย บ่น้อยดอก มันโตใหญ่
เจ้าใหญ่แบบ
ยังมา ก่อนจะบอกสิ
<laughs> เรียนโรงเรียนบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ ขึ้นม.2
ใหญ่
ลูกสาวคนเดียว อยากได้เสื้อตัวใหญ่ อันนี้ขึ้นม.1ดูตัว
มันหยัง
นี่หลานสาวครับ
บอกว่า
ใหญ่แล้ว
น้องสั่งหยัง พ่ออยู่บนน่ะ
แล้วรองเท้าอะลูกรองเท้าอะมัน ต้องซื้อไหม
โอ้ กระจกนั่น
อันเด้กระจกกัน
เออ
โอเคบอก เอามันถึงจริงเด้อจะบอกว่ามาอีกไหม
ไม่มาแล้วเด้อ
ใหญ่ แล้วใหญ่กว่าผมเป็นตะเบิง
แล้วโอ้ยไงเถอะแม่ว่าเลย
เนี่ย
เอาเจ้าของเลือกเอง
เอองามแล้วเนี่ย
เอากี่ชุดล่ะลูก
ชุดเดียวครับ
บ้าบอกอาทิตย์หนึ่งหนูใส่ชุดนักเรียนกี่ชุด
ฮะ
มันต้องสองชุด
เหรอ
อาทิตย์หนึ่งจันทร์
อืม
ซื้อไม่เหมือนเลยบอก
อันนี้สองอยู่แล้วอันนี้นะอันนี้ใส่
แล้วชุดพละอีกอะ
พละโรงเรียนเหรอวะ
พละมือหนึ่ง
สื่อสอง
เออสองชุด
สองชุด
เออก็เอาไซส์เดียวก็
โอ้ได้ระบอกเสื้อนะโอเคเหรอ
เอาไซส์เดียวอย่างเงี้ยนะเอา จะไม่เบื่อเหรอ
เบื่ออะไร
โอ้ยสูตรนักเรียนสิมาเบื่อจังไหนเว่าไปทั่วพ่อ
พ่อเคยใส่แต่กางเกงกันนักเรียนไม่เคยใส่กระโปรงเลย
บอกไหมบอก
อืม
แกยังไม่ได้เลย
แก้วเท่าไหร่ล่ะ อร่อยนึงพอดี ของน้องนะบอก
เพื่อสร้างแบบปั้นผู้เดียว
แม่งจับถอดเลยนะ
ก็ มึงก็ได้สั่ง สิ
ซีไม่ไหล
ส่งสีลงนัก รีบไล
มืดมืดนะ
แล้วละไปนี่ แก้มแล้วละไปสุดนี่แล้ว
เกือบละ
ก็ให้เขาจัดสองชุดเหรอ เอาไซส์เดียวกันนั่นแหละ
ไอ้อยากข้าวเหนียวบ่ไอ้ส้มตำกะมีเด้ลาบก้อยกะมีเบิดทุกอย่าง มาเด้อมากินข้าวมาเด้อไข่มดแดงจ้าไข่มดแดง
อืม
เกิดกีฬากับตัวกันเจ้าเฮ็ด มันเฮ็ดปิง
มีหลายอย่างครับมีทั้งกระเป๋า ถุงเท้าเข็มขัด นี่ก็อยู่อำเภอบ้านม่วง ตลาดบ้านม่วงครับตอนนี้เขาเรียกตลาดบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร
เอาอีกแล้ว
อะไรอีกอะ
ไม่เลือกเสือน้องแก้มนะ ไม่เห็นเลือก เลือกอยู่แต่ว่ามันใส่
สีไหนสวยนะสีไหนสวย
เลือกระบอเสือกีฬานะแก้ม
เธอกีฬามาที่โรงเรียน ชุด
สุดสลามันของโรงเรียน
อ๋อ
ไปไหมลูก สร้างหลับไปนั่ง
แล้วของใครของแก้ม
เฮ้ยเอา
เอาก็จ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ใจเลย เอ้ยหอมใจเหรอแม่พ่อแม่น้องเอ้ยแก้มบอก ได้ละบอก
ครับวันนี้ก็นะครับมาซื้อชุดนักเรียนให้ลูกสาว ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยขอเป็นกำลังใจให้หน่อยครับสวัสดีครับ